สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่มีความน่าสนใจมากก็คือ AI กับมนุษย์เนี่ยใครเขียนข้อความได้เหมือนมนุษย์มากกว่ากันนะครับในปัจจุบันใน AI อย่างตัว ChatGPT นะครับหรือว่าตัวอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนข้อความได้เหมือนมนุษย์มากๆนะครับจนบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแยกแยะไม่ออกนะครับว่าอันนี้ใครเขียนกันแน่นะครับแล้วก็มีคำถามว่าถ้าเราบอกให้ AI เนี่ยพยายามเขียนให้เหมือนมนุษย์มากที่สุดนะครับแล้วก็บอกมนุษย์เนี่ยให้เขียนแบบที่เป็นมนุษย์มากที่สุดเนี่ยผลจะเป็นยังไงนะครับนักวิจัยเนี่ยก็เลยทำการทดลองครับโดยให้มนุษย์แล้วก็ AI เนี่ยเขียนข้อความมาสองแบบนะครับแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นการเขียนแนะนำเรื่องความสัมพันธ์ที่จะต้องใช้ความเห็นอกเห็นใจกันนะครับแล้วก็แบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเขียนบรรยายความสัมพันธ์ทั่วไปนะครับซึ่งไม่ต้องใช้ความเห็นอกเห็นใจมากนะครับแต่ละแบบเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มย่อยนะครับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบเขียนแบบธรรมดานะครับแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นเขียนแบบพยายามเขียนให้เหมือนมนุษย์มากที่สุดนะครับจากนั้นจะให้คนอ่านข้อความทั้งหมดนะครับแล้วทายว่าอันเนี้ยใครเป็นคนเขียนนะครับผลการทดลองก็เลยพบว่าเมื่อเราต้องการให้เขียนความเห็นอกเห็นใจนะครับมนุษย์สามารถเขียนได้เหมือนมนุษย์มากกว่า AI อย่างชัดเจนนะครับสองแต่เมื่อเป็นการเขียนบรรยายทั่วไปนะครับมนุษย์และ AI เนี่ยเขียนได้ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับสามก็คือที่น่าสนใจก็คือเมื่อเราสั่งให้มันพยายามเขียนให้เหมือนมนุษย์มากที่สุดนะครับมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะเขียนเหมือนมนุษย์มากขึ้นได้นะครับแต่ว่า AI เนี่ยสามารถปรับตัวแล้วก็เขียนให้เหมือนมนุษย์มากขึ้นได้อย่างเยอะเลยนะครับนักวิจัยเนี่ยก็เลยวิเคราะห์ว่า AI ทำได้ยังไงนะครับพบว่า AI ใช้เทคนิคดังนี้นะครับเทคนิคแรกเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนจากภาษาทางการนะครับเป็นภาษาพูดมากขึ้นนะครับเช่นใช้คำทักทายแบบเป็นกันเองนะครับแล้วก็จะมีการใช้คำศัพท์ง่ายๆที่พบบ่อยๆแทนคำยากๆมีการพูดถึงตัวเองมากขึ้นนะครับเช่นใช้สรรพนามแบบฉันเราอะไรแบบนี้มากขึ้นบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการเน้นเรื่องปัจจุบันมากกว่าอดีตหรืออนาคตนะครับแล้วก็จะมีการใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปในข้อความมากขึ้นสรุปแล้วเนี่ย AI สามารถที่จะเลียนแบบการเขียนของมนุษย์ได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะเมื่อเราสั่งให้มันพยายามนะครับซึ่งจะแสดงให้เห็นว่า AI มีความเข้าใจในระดับหนึ่งว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ข้อความดูเหมือนมนุษย์เขียนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องไม่ลืมว่า AI ไม่ได้เข้าใจความหมายอย่างแท้จริงนะครับมันก็เป็นแค่การเลียนแบบรูปแบบการเขียนของมนุษย์เท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจจริงๆนะครับแต่ว่ามันก็สามารถเขียนได้เหมือนขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็คงไม่ได้สำคัญแล้วนะครับว่ามันจะรู้สึกจริงๆหรือเปล่านะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากชอบคลิปแบบนี้สามารถกดไลค์กดติดตามได้นะครับและอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ